สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะ ตุ๊กซ่าอยู่ที่ปั๊มปตท ขอนแก่นค่ะ เลยเมืองพลมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๊กซ่ากลับมาหาคุณแม่นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องโดนกักตัวนะคะ ดิฉันก็สามารถกลับมาบ้านได้นะคะ ดิฉันขับราชรถของดิฉันมาเองนะคะ ขับมาแล้วก็เพิ่งพักรถนะคะที่อเมซอนคาเฟ่นะคะ ขอเชิญทุกคนนะคะ ใครที่ขับรถเหนื่อยนะคะ แวะพักก่อนนะคะ ถ้าง่วงก็พักนะคะ ง่วงไม่ขับนะจ๊ะทุกคน ตุ๊กซ่าเองนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้กลับมาอีสานบ้านเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่น บ้านตุ๊กนี่ก็เป็นสาวกาฬสินธุ์คนโกค่ะ ดีใจหลายค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กก็มากับน้องชายนะคะ ขับรถมาเองนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เลยพักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเหงาเลยสิคะที่ไม่เจอตุ๊กซ่าใช่ไหมคะ ก็ พิจิตรนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ เสด็จเปิดศาลนะคะ เปิดศาลที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตุ๊กซ่าจะเก็บภาพประทับใจจากคลิปจากสื่อต่างๆ มาให้ทุกท่านได้ชมกันแน่นอนค่ะ เพราะว่า วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ตุ๊กยังอยู่กาฬสินธุ์นะคะ ก็จะส่งใจไปรับเสด็จค่ะ มีคนถามนะคะว่าเจ้าคุณพระ ตามเสด็จไปด้วยไหม รอชมค่ะ แต่ตุ๊กซ่าก็คิดว่าต้องมีท่านนะคะ เพราะว่าเป็นครอบครัวของท่านนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้เข้าใจว่าครอบครัวของพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นพระองค์รักใครเราก็รักคนนั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ตุ๊กที่อยู่กาฬสินธุ์ก็เรียนเชิญได้นะคะ ถ้าอยากเจอตัวเป็นเป็นสาวกาฬสินธุ์คนโกะสวยๆ เป็นไงคะชุด นี่เป็นผ้าไหมผ้าไหมมัดหมี่จากอำเภอชนบทนะคะ เป็นฝีมือของชาวบ้านนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะได้อุดหนุนชาวบ้านผ่านอาจารย์อดุลมูลชาตินะคะ นี่นะคะเป็นผ้าไหมผ้าไหมแท้ๆเด้อพี่น้อง เป็นลายมัดหมี่ลายแบบ เอ่อ ชาวบ้านอำเภอชนบทขอนแก่นมันนี่ก็เลยนุ่งมานะคะ แล้วก็เข็มขัดเงิน เข็มขัดเงินโพดพร้อม นะคะ เข็มขัดเงินของคุณแม่นะคะสำหรับคนที่ คู่ควรคุณแม่มอบมรดกล้ำค่าเข็มขัดเงินเกือบหาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ้วนหลายนะคะพี่น้อง โอเคค่ะ สำหรับต้นนี้คือต้นเศรษฐีวินสันเหมาะกับตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีมากนะคะก็คิดถึงทุกคนนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะไลฟ์สดให้ดูคุณแม่และก็ที่บ้านคฤหาสน์มหาเศรษฐีอย่างดิฉันนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนกลับสวัสดีทุกคนค่ะ บายบาย